อาเล็กธีรเดชและโบเมลดาครับ
อ่า สวัสดีครับ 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 อ่า ทักทายแฟนๆหน่อยคร
สัวัสดีค่
บ ไม่
สวัสดีครับ
ะ
เมื่อกี้ผมคิดว่าจะเดินแบบว่าไพคลองกันขึ้นมาเลยนะครับ จริงๆแล้วอะเพราะบันไดมันค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ใช่ ใช่พี่เข่าไม่ดี
อ๋อฮะ
เอาไม่
โบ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 ต้องประคองพี่
อ๋อก็คือคือพี่โบประคองพี่อเล็ก
โบอ๋อโบเป็นประคองพี่เหรอ
ขึ้นมา ใช่
อ๋อ
อ๋อโอเค อ่ะทักทายแฟนๆหน่อยพี่
เป็นงั้นกันไปเอาทักทายหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พร้อมมะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
สวัสดีแฟนคลับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
เออ อ่า
ฉันอุ๊ยอุ๊ยมารยาทดีอ่ะ
ทำไมสวัสดีสวัสดีตอบเหรอ
วางวางกล้อง
ใช่เขาตอบเขาตอบ
เออ โอเค เดี๋ยวเชิญ อ่ะ
เอาเลยไหม
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจอกันนะคะ
อ่า คู่ต่อไป โอ้โห เสียงหลงซะด้วย เสียงหลงซะด้วย
เนี่ยเราเอ่อ
อุ้ย คู่นี้ก็ละครเขาเพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะฮะ
ถูกต้อง
เป็นละครแบบจิ้นฟิน feel good ที่ ทุกคนพูดถึงมาก
feel good ถูกต้องอันนี้ดูเองชอบเอง
ๆดูเองชอบเอง
แล้วก็แบบติดแบบทุก อีพี
อยากเป็นอยากเป็นเอง
อยากเป็นคนนั้น
อยากเป็นคนคนนั้นเลย
อยากเป็นคนคนนั้น
อ่า ขอเชิญ เจมส์จิรายุ